เสร็จแล้วน่ารักปะสั่งทำกล่องเป็นชื่อฉันกับชื่อเพื่อนจะวันเกิดเพื่อนแล้วก็เลยจะมาทำ Italian charm ให้เพื่อนกัน feel friendship bracelet คือเราสามารถเลือก charm ได้เองเลย จะเป็น charm แบบ cute cute หรือว่าเราจะใส่ข้อความลงไปในนี้ Life is sweet เหมือนความสัมพันธ์ของเราสองคนอ้ายมันน่ารักมาก คือมีที่เกี่ยวแบบตุ้งติ้ง อันเนี้ยลองเรียงไว้ก่อนนะว้ายอย่าล่วงนะมาเริ่ม เริ่มจากน้องผีเสื้อเบิกตัวอุปกรณ์ ใส่อุปกรณ์ของเราลงไป ฟึบบิด นี่ให้ตะขอเขาออกมาแบบนี้แล้วก็เกี่ยวเอาว้ายเธอมันเด้ง มันหดไปแล้ว เล็กอะมันทำยากมากเลยนะ เอาใหม่ บิดเธอเกรงมือไว้อย่าให้มันเด้ง เกี่ยว ดึงเออฉันได้แล้วหนึ่งอัน ต่อจ้าปึ๊บ บิด ติ้งลงไป เกี่ยวผ่านมาหนึ่งชั่วโมงฉันใส่ได้สี่อัน บิด เอาอู้ไม่ใกล้ข้อมือเพื่อนฉันเลย ตอนนี้แขนฉันเกร็งไปหมดแล้ว ดึง ดึง ครึ่งมือได้ยังอะครึ่งมือแล้ว ติ้งรูปพระจันทร์ ดึง มันก็จะมีตุ้งติ้งอย่างนี้ด้วย น้องเชอรี่ น้องกิฟเชอรี่ น้องวาย มีตั้งมากมาย อุ้ยเพลงรู้เลยว่าฉันเกิดยุคไหน ดึง ดึงสองอัน อีกสองอันได้เลย และดึงพอในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันเพิ่มไหม ทำนานมาก คิดมาแล้วว่าถ้าเอามาใส่เป็นกำไลนะจ๊ะ ฟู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 ตุ้งติ้งผสมเรียบๆแล้วก็เป็นตุ้งติ้งคือสวยเธอแต่ว่ายังไม่จบจ้ะเบิกตัว สั่งทำกล่องเป็นชื่อฉันกับชื่อเพื่อน เลือกคำบนกล่องแล้วก็เลือกฟอนต์ได้ด้วยทำเป็นของขวัญนะเธอเนี่ยเลิศอะคือเลี้ยง charm ของเราลงไปเป็นของขวัญที่แบบมีมูลค่าทางจิตใจแล้วก็ดูพรีเมียมมาก ใครอยากได้พิกัดกล่องหรือว่าพิกัด charm อะก็คอมเมนต์กันมาได้ เดี๋ยวแพรมาตอบนะ save ไปเป็นไอเดียเป็นของขวัญให้เพื่อนกันได้เลย บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนก่อน ตื่นเต้นอะไม่ เพื่อนจะชอบไหม